มีตัวต้อมมีตัวใส่อะไรต้มมึงว่ะ เอ้ยโดนแล้วปะ เอ้ยโดนแล้วปะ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  โดนแล้วปะโดนแล้วปะไหลมากะไหลมากะ ไหลมากะไหลมากะ ไหลมากะโดปะ โอ้ย เดี๋ยว ยกได้กะปะ ยกได้กะปะ ยกได้กะปะยกได้กะปะโดปะโด โอ้โหจิ๊บไหมวะ สองไม้อ่ะไม้แรกครบตุ่มไม้สองตัวคัดเลย ยาฮูมาครับเพื่อนๆชาโดครับชาโดครับตัวนี้ถือว่ายัง โลกว่านะโลกว่ามี แตกแล้วครับเพื่อนๆชาโดนะก็ไซส์นะประมาณโลนะโลนิดๆนะแตกนะครับนะจุดนี้เลยนะเห็นขึ้นจิบนะครับ สองไม้เป็นเรื่องตับต้ม